อย่างนี้เลย วันนี้จะพาเพื่อนๆมารดน้ำผักเข้าสวนค่ะ ไลฟ์สดแบบไม่นั่งมองหน้า และวันนี้ก็จะเริ่มไลฟ์พรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง วันนี้ไลฟ์แป๊บเดียวค่ะ รดน้ำเสร็จก็คือหยุดเลยนะคะ เก็บเวลาสะสมนิดเดียวนะเพื่อนนะคะ ที่นี่เมืองไทย <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะ โอ้ อันนี้เป็นต้นลำไย ต้นลำไยที่เราปลูกไว้นะคะ เราจะรดน้ำลำไยไปด้วย อากาศช่วงนี้ก็ร้อนแรงด้วยนะคะ เราก็ให้น้ำนะ เมียฝรั่งขี้นกให้น้ำพืชผักสวนครัวนะคะ พูดคุยกันได้นะคะ วันนี้ออกมาไลฟ์ รดน้ำเสร็จก็คือไลฟ์แค่นี้แล้วค่ะ ฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปให้ผักก่อนแล้วกันเพื่อนๆนะคะแม่ตุ๊กก็จะเดินอ้อมไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฝรั่ง ต้นฝรั่งนะคะ ซึ่งมันแล้งอะค่ะ มันไม่มีฝนน้ำก็ไม่มีให้ มันก็เลยไม่ออกผลนะคะ ฝรั่งมันต้องได้น้ำ ได้น้ำ <laughs> ได้น้ำอย่างเพียงพอเนาะ จะให้น้ำเพื่อให้ โอ้ กล้วยสุกเพื่อนๆ โอ้ my god กล้วยสุกแล้วค่ะ กล้วยสุกคาเครือ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นะคะ กล้วยแม่ตุ๊กสุกคาเครือค่ะ ถ้าไม่มารดน้ำนี่ก็คงจะไม่เห็นนะคะ เนี่ยว่ากล้วยของเราสุกคาเครือเนาะ นะคะ อันนี้รดน้ำนะคะ ก็ไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้เขาพยุงชีวิตไว้นะคะ กล้วยสุกคาเครือนู่นนะคะ นะคะ สวัสดีหนึ่งท่านค่ะ Hi Lifetime from Thailand สวัสดีค่ะ มาจากไหนเนาะแม่ตุ๊กออกมารดน้ำผักนะคะ ก็คือมันแล้งมันร้อนมากเลยค่ะ ต้องให้น้ำนะคะ Now Thailand is very hot นะคะ เราต้อง give water give water little bit อันนี้นะคะ อันนี้หลังบ้าน หลังบ้านก็จะดูประมาณนี้นะคะ อยู่ใกล้เขาค่ะ สวัสดี5ท่านนะคะ สวัสดี5 user นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆออกมาแบบคุยแบบไม่ให้เห็นหน้ากันเลยทีเดียว ต้องพาเพื่อนๆมารดน้ำด้วยค่ะ นะคะ มารดน้ำผักนะคะ พืชผักสวนครัว ก็ปลูกเป็นแถวแนวไว้เนี่ยค่ะนะคะ สวัสดี Hi everyone นะคะ Lifetime from Thailand สวัสดีค่ะนะคะ อันนี้คือหลังบ้าน behind นะคะ หลังบ้านค่ะ เราต้องไปเติมน้ำเข้าปั๊มแล้วค่ะนะคะ แต่ตอนนี้ก็ให้น้ำไปแป๊บหนึ่งก่อน พยุง ไม่ให้ก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่า ร้อนมากเลยนะคะ ร้อนแรงมากเลยค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆค่ะ For user hi Trocken Trocken นะคะ Thailand very trocken Trocken no raining no water <laughs> ต้อง keep water ค่ะ ต้องให้น้ำนะคะ สวัสดีค่ะ 11 user นะคะ กับ กล้องคุยกันนี่จะเห็นสีหน้าแม่ตุ๊กหรือเปล่า เพราะแม่ตุ๊กก็แล่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะนะคะไลฟ์สดจากประเทศไทยนะคะ ก็ให้น้ำไปด้วยเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูข้างหน้าเลยค่ะก่อนที่จะคุยกันนะคะ สวัสดีเด้อพี่น้องค่ะแหล่หลายคนก็ ให้พี่น้องเบิ่งผักไปก่อนผักเหี่ยวมากเลย Seven user สวัสดีค่ะนะคะ ไม่ได้อยู่บ้านก็ ผักก็ไม่ค่อยได้รดคราวนี้มันเหี่ยวค่ะ นะคะ ก็ปลูกแตงไว้ด้วยนะคะ ผักชีลาวก็ปลูก อันนี้เราไม่ได้บ่มดินเนาะ ก็คือว่ามันแห้งไวนะคะเพื่อนๆช่วงหน้าแล้งก็จะแห้งไว เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูคลองไส้ไก่ที่แม่ตุ๊กได้ปลูกไว้นะคะ เป็นพริกแล้วก็เป็นโหระพาแมงลักนะคะ ตอนนี้เราให้น้ำตรงนี้ให้เสร็จก่อนก็คือ เดี๋ยวค่อยมาให้สองรอบนะคะ สวัสดีค่ะ 10 user นะคะ Hi นะคะ พี่ซี นะคะหลังบ้านแม่ตุ๊กนะคะ behind for the home นะคะ ก็จะประมาณนี้แม่ตุ๊กไลฟ์ไม่นานนะ นะคะก็ไลฟ์คุยเปิดกล้อง ดูหลังบ้านกันค่ะนะคะ อันนี้คือพื้นที่หลังบ้านนะคะ พิษณุโลกจ้า นะคะ เราจะไลฟ์สดแล้วก็พูดคุยไปด้วยค่ะเผื่อมีใครเข้ามาเนาะ มีแตงไทยด้วยค่ะ แตงไทยนี่มันสุกยังวะ เฮ้ยแตงไทยจะสุกแล้วว่ะ เพื่อนๆดูแตงไทยสิคะ อู้ แตงไทยสุกแล้วอ่ะมันหล่นควันไหมพี่น้อง มันหล่นขวัญหรือว่ามันโดนแมงกัดบ่รู้ค่ะพี่น้องคะแต่ว่าข่อยมันหล่นขวัญแล้วตัวนี้นะคะแตงไทยเดี๋ยวก็ได้ออกไปบ่มแล้วค่ะฉีดน้ำล้างก่อน มันแรงแหมมันแรงค่ะพี่น้องมันฮ้อนแฮงค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ประเทศไทยร้อนมากๆค่ะ very trocken มากเลย นะคะ ก็หลายหูหลายตาจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ให้น้ำไปด้วยคุยไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะ วันนี้ไลฟ์แบบไม่ได้นั่งคุยนะคะ พาเพื่อนๆเข้ามาหลังบ้านค่ะ พูดคุยกันได้นะ ปลูกพริกค่ะ สวัสดีค่ะ 10 user นะคะ ปลูกพริกนะคะ เพื่อนๆจะได้ยินเสียงรถเขา ขับตรงนู้นด้วยนะคะ รถเขาขนของนะคะ ก็คือขนลำอ้อยต้นอ้อยนะคะ เราก็เลยมารดน้ำผักนะคะ รดน้ำพริกค่ะ ก็ปลูกพริกทิ้งไว้ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะคะ เพราะมันแล้งมันร้อนเหลือเกิน นะคะรดไปวันนี้พรุ่งนี้ก็เหี่ยวแล้วค่ะ นะคะ รดตอนนี้เผื่อให้เขาได้ไปชุ่มชื้นตอนเย็นค่ะ รดตอนเช้าเดี๋ยวเขาก็แห้งนะคะ แล้วก็อาศัยให้เขาได้ น้ำกลางคืนช่วงกลางคืนเนาะ สวัสดีค่ะ 15 user hi lifetime from Thailand give water chili ให้น้ำต้นพริกนะคะ อันนี้คือต้นพริกที่แม่ตุ๊กปลูกนะคะ อันนี้ก็คือ ใกล้จะพอดีให้ผลแล้วนะคะ เริ่มให้ผลแล้วค่ะ ต้นพริกนะคะ ให้ผลแล้ว มันร้อนมากเลยค่ะ เมืองไทย so hot นะคะ it's very hot Thailand อันนี้ก็เป็นบาซิลิคุมนะก็คือ ภาษาดอยเขาเรียกว่าบาซิลิคุมนะคะ ส่วนภาษาไทยก็คือโหระพาเนาะ โหระพา โหระพาก็ปลูกรดน้ำเพื่ออะไรเพื่อว่าตอนนี้ให้เขาได้ออกดอกค่ะ ออกดอกเอาดอกเอาเมล็ดเขานะคะ ไม่ได้เก็บแล้วค่ะ ก็พอที่จะได้กินนะ ไม่ได้เก็บแล้วก็คือเอาเมล็ดเขาเอาพันธุ์เขาแล้วค่ะ เราปลูก ต้นใหม่ไว้แล้วค่ะ เราปลูกต้นใหม่ทิ้งไว้นะคะ สวัสดีค่ะ พูดคุยกันได้นะคะ โอ้ ไม่ได้ตั้งกล้องทิ้งไว้นะคะ คุยอยู่ค่ะ ปลูกแล้วไม่รดน้ำก็ไม่ได้ค่ะ ถ้าเราอยากกินเขาเนาะ อยากกินพริก อยากมีพริกกินต้องรดน้ำค่ะ จะไปซื้อกินก็กลัวมีแต่ยา เดี๋ยวนี้ไม่อยากซื้อพริกกินเลยนะคะเพื่อนๆ แม่ตุ๊กมีพริกกินนะคะ ก็คือปลูกไว้ 5-6 ต้นนะคะเพื่อนๆ เราไม่ซื้อพริกกินนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นปีแล้วค่ะ ตั้งแต่มาอยู่ที่น่าจะเป็นปี เป็นปี <laughs> เป็นปีแล้วค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย มันแห้ง มันเกาะ มันติดนะคะ เกาะติด นี่ นะคะ พี่น้อง อยู่หลังบ้านแม่ตุ๊กก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ลายตาหน่อยได้พี่น้องรับตาไปได้พี่น้องค่ะ Close your eye maybe you headache <laughs> เราอยู่ประเทศไทยนะคะ ไลฟ์สดจากประเทศไทยค่ะ ก็จะลายหูลายตาหน่อยนะคะเพื่อนๆ รถเขาคีบอ้อยนะจ๊ะ เดี๋ยว For what? No นะ No นะ Wasser an der Seite
Noch zu mir, ha?
Ja. กำลังพูดกับเขานะคะ สามี วันนี้ขอเรียกเป็นสามีแล้วกัน วันไหนไม่ถูกกันเรียก อะไรดีอะเรียกเขา เพื่อนจะเห็นไหมคะ รถคีบอ้อยค่ะ ทำงานใกล้บ้านนี่เองก็คือบ้านแม่ตุ๊กอยู่ติดเขานะคะ ติดพืช ติดสวนการเกษตรค่ะ นะคะ ก็จะได้ยินเสียงการทำมา แบบเกษตรอะไรเงี้ยทำงานเกษตรเยอะๆนะคะเพื่อนๆนะคะตอนนี้เราก็จะให้น้ำแบบฉีดไกลๆแล้วเนี่ย นู่นค่ะ ให้ไกลๆเลยไม่ต้องเดินไปไกลเองนะคะเพื่อนๆคือแม่ตุ๊กใช้ระบบน้ำหัวแรงดันเนาะ มันก็จะฉีดได้ไกลนะคะเพื่อนๆก็จะได้ไม่ต้องใครที่มีสายยางแบบสั้นๆนะใช้ หัวฉีดอย่างแม่ตุ๊กนี่ดีได้เลยเพื่อนๆนะคะแล้วก็ต้องมีปั๊มน้ำแรงดันเนาะ โอ้โหเร่งเครื่องใหญ่เลยเว้ย เราให้น้ำเพื่อประทังชีวิตของโหระพาเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าจะให้มันสวยงามจริงๆคือต้องให้มันชุ่มค่ะเดี๋ยวเราจะไปให้ตรงที่ปลูกใหม่นะคะต้นฝั่งนี้เราจะให้แค่เขาได้มีดอกมี ชีวิตต่อไปเท่านั้นเองเนาะ เราจะไม่ได้ให้ชุ่มชื้นอะไรมากมาย นะคะ นี่สวัสดีค่ะนะคะ เขาบอกว่าไทยแลนด์จะกลับมาหนาวขึ้นอีกรอบนึงนะคะ แน่หรือเปล่าไม่รู้ หนาวก็ดีค่ะ <laughs> หนาวก็ดีค่ะ เดี๋ยวต้องไปเติมน้ำใส่ถังน้ำด้วยค่ะ สวัสดีนะคะ ไลฟ์แป๊บเดียวค่ะ ลองดูทดสอบระบบด้วย เดี๋ยวช่วงกลางคืนก็ไลฟ์อีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้แม่ตุ๊กไลฟ์แป๊บเดียว ก็คือฉีดน้ำตรงนี้เสร็จก็หยุดแล้วค่ะ ไลฟ์อีกทีก็ช่วงเย็นๆค่ำๆนู่นแล้วค่ะ ต้องรีบค่ะ เดี๋ยวไม่ทันเวลา <coughs> สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะ Hi นะคะ Lifetime from Thailand สวัสดีค่ะ มีคนได้ยินไหม มีคนได้ยินไหม มีคน หมดค่ะ สวัสดีค่ะ 5 ท่านนะคะ ไลฟ์สดไปด้วยค่ะ เก็บเวลาสะสมไหม ไม่ได้เก็บนะคะ เอ้ย เก็บสิ ตั้ง 4,000 ชั่วโมง ใครว่าไม่เก็บ เก็บสิคะ เพราะว่าเราเล่นเป็นยูทูบเบอร์เนาะ วันนี้ก็ ทำไปเรื่อยๆ เพื่อนๆ วันไหนก็ว่างก็ออกมา ธรรมดาแม่ตุ๊กจะไลฟ์ช่วงบ่าย 2นะคะ บึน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  โอ้ รถคีบอ้อย รถคีบอ้อย ก็จะเสียงดังหน่อยเนาะ ก็แม่ตุ๊กก็จะรีบรดตรงนี้ รดน้ำตรงนี้เสร็จแม่ตุ๊กก็จะออกไป ตรงอื่นแล้วค่ะ สวัสดี 6 ดวงตานะคะ 6 ท่านนะคะ ไปแล้วค่ะ ไปฝั่งอีที่ไม่มีเสียงดีกว่า เพราะว่า เสียงสุดยอดเลย รถคีบอ้อยนะคะ เสียงดัง เสียงดังมาก ไม่ดังปกติดังมากเลยค่ะ นี่เราก็จะพาเพื่อนๆเข้ามาหลังบ้าน มารดน้ำ โหระพาสวัสดีนะคะ วินนี่หรือเปล่าวินนี่ใช่ไหม คุณวินสวัสดีค่ะ เดี๋ยวพาไปสูบน้ำใส่ปั๊มน้ำไอ้แท้งน้ำก่อนนะคะ แล้วก็มารดน้ำ ผักโหระพาที่ปลูกไว้กัน ซึ่งเราปลูกในคลองทองร่องนะ มันก็จะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งเมืองไทยนะคะ มันก็จะ ดูแลยากนิดนึง แต่ยังไงได้เราปลูกไปแล้วอะเราก็ต้องดูแลใช่ไหม ไม่ดูแลไม่ได้หรอกไม่ได้กินแน่เลย ก็ทุเรียนก็เริ่มที่จะแตกยอดแล้วนะคะ อันนี้ปลูกได้2 ปีแล้วค่ะ คนอื่นปลูกนี่ต้นเบลอแล้ว ของตัวเอง ได้แค่นี้จะตายแด่ไม่ตายแหล่แล้วไงทุเรียน นะคะขนาดให้น้ำเกือบทุกวันเนาะทุกวันก็ว่าได้ค่ะ เดี๋ยวจะมาเปิดสวัสดีค่ะจังหวัดอะไรคะแม่ตุ๊กอยู่พิษณุโลกนะคะ แม่ตุ๊กอยู่พิษณุโลกค่ะ กำลังให้น้ำในสวน ผักนะคะ ก็ใช้ปั๊มน้ำ นะคะ น้ำบาดาลค่ะ ไปแล้วค่ะคราวนี้เราก็จะไปให้น้ำพืชผักต่อนะคะ KR พาชิว สวัสดีด้วยจ้าแม่ตุ๊กอยู่พิษณุโลกเด้อนะคะ ก็มาให้น้ำสวนฝรั่งด้วยค่ะ สวนฝรั่งแล้วก็ นี่แหละ ฝรั่งตัดแต่งกิ่งสาวใหม่นะคะ เริ่มแตกแล้วค่ะนะคะแต่งสาวใหม่ค่ะฝรั่งนะคะ นี่ เขาออกมาถ้าแต่งสาวใหม่มันก็จะมี ยอดอ่อนๆแล้วก็มีดอกมาด้วยค่ะ นะตอนนี้ก็เริ่มเร่งให้น้ำนะคะ ให้ปุ๋ยไปบ้างแล้วค่ะ นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปให้น้ำ โหระพากันต่อเลย ซึ่งโหระพาเราปลูกได้3 วันแล้วค่ะ เหี่ยวเชียวค่ะแดดแรงโคตรแรงก็ ไม่แรงธรรมดาโคตรแรงเลยค่ะ แดดบ้านเราโคตรแรง เนาะ นี่ค่ะพื้นที่หลังบ้านแม่ตุ๊กก็จะอยู่โดยประมาณนี้เนาะ พิษณุโลกก็จะอยู่ใกล้เขาอยู่อย่างนี้เลยค่ะ นะคะ พื้นที่บ้านแม่ตุ๊กอยู่ติดเขานะคะ ตรงนี้นะคะแม่ตุ๊กก็เลี้ยงปลา หมอ แล้วก็ปลาดุกไว้นะคะ อันนี้สูบน้ำขึ้นเราต้องปล่อย น้ำลงแท้งด้วยแล้วก็ปล่อยเป็น2ทางก็คือออกในบ่อของไส้ไก่เนาะของไส้ไก่ที่อยู่หลังบ้านคลองเก็บน้ำนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปให้น้ำทุเรียนเล็กกันแต่ว่าปลูกได้นิด นะเพิ่ง2 เดือนเอง นะคะรู้จะรอดหรือเปล่า ทุเรียนอ่ะเขาปลูกก็รอดกันจังของตัวเองไม่เห็นรอดเลย นะคะปลูกไม่รอดนะคะ ปลูกไม่ค่อยเป็นโอ้ย สายยางน้ำปลูก ฉีดค่ะ มันจะมีประมาณ2ต้นที่ต้องฉีดน้ำฝั่งนี้ข้างบนนี้ อันนี้เป็นฝรั่งกิมจูนะคะ พอดีแม่ตุ๊กปลูกแบบปลอดสารนะคะ ก็จะมีทางโรงเรียนคอยซื้อไปให้เด็กๆแล้วก็ผู้ปกครอง ที่เขา ผ่านไปผ่านมาตามถนนนะคะ แต่ตอนนี้แม่ตุ๊กยังไม่มีจำหน่ายเพราะว่ามีน้อยก็จำหน่ายหน้าร้านก็อยู่ที่กิโลละ40 บาท45 บาทนะคะ เพราะว่าหนึ่งเราต้องให้น้ำอะค่ะให้น้ำ ไม่ให้ไม่ได้เลยช่วงหน้าแล้งเนาะเพื่อนๆไม่ได้กินเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะให้ทุกวันเลย มี2ต้นนี้ต้องให้ต้นที่เหลืออันนี้เขาเป็นน้ำหยดของเขาอยู่แล้ว2ต้นนั้นไม่ได้สายไม่ถึงนะคะ ก็เลยลดเอา เราไม่สู้น้ำหยดค่ะ ไม่สู้น้ำหยดถ้าหยดนี่โอ้แตกยอดดีอย่างเลย นะคะ ความชื้นมาลงถึงข้างล่างไง หยดประมาณไม่หยดถึงว่าหยดมันไหลเลยค่ะ4 นาที ลาด4 นาทีเลยค่ะ ก็น่าจะประมาณ100 กว่าลิตร200 ลิตร ราดทุกเช้า สวัสดีค่ะ อันนี้เราก็จะไปดูใกล้ๆไปดู ฝรั่งกิมจูใกล้ๆนะคะ ฝรั่งกิมจูนี่ถ้าเราไม่ให้น้ำช่วงหน้าแล้งนะมันจะไม่ได้อะไรเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะเริ่มที่จะออกผลแล้วนะคะ นะคะ นี่ ด้านบน มีบ้างนะมืดหน่อยนะเพื่อนๆนะแล้วก็นี่ค่ะ นะคะ พิษณุโลกนะคะแล้วก็เราปลูกแบบปลอดสารนะคะมันก็จะเห็น ลูกอย่างนี้เลยนะคะ ส่วนต้นนี้ก็ติดบ้างนะคะแล้วก็เก็บไปบ้างแล้วนะคะ นี่ติดน้อยนะคะน้ำไม่พอนะคะก็จะร่วงนะคะ ตรงไหนน้ำพอ เราเพิ่ง อันนี้เพิ่งเริ่มให้มันก็เลย ติดลูก ให้ดูติดลูกเลยค่ะ ดกไหมนะคะดกอยู่กิ่งนี้กิ่งเดียวนะคะ นี่ ทุกยอดเลยอันนี้คือการตัดยอดแล้วมันออกมาโผล่กัน4ยอดมันก็เลยออกดอกทุกยอดเลยค่ะ นะออกดอกวันนี้ก็ติดลูกเลยเห็นไหม อ่ะ พวงนี้ต้นกิ่งนี้นะคะก็เอาไว้ดูก่อนค่ะนะคะ ก็มาต้นนี้นะคะต้นนี้จะให้น้ำสม่ำเสมอมากแล้วก็ยอดนี่มาเต็มๆเลยค่ะยอดมาเต็มๆเลยค่ะพุ่งมากเลย นะคะพุ่งมากเลยเห็นไหมคะ นะคะแล้วก็มาพร้อมกับนี่เลย ดอกค่ะ ต้องคอยดูกันไปนานๆว่าต้นนี้ต้นที่ให้น้ำเยอะๆเนี่ย มันจะเป็นยังไงลูกจะออกมาสวยไหมนี่เท่าที่เห็นนะมีอยู่ลูกนึงแล้วค่ะติดนะคะ นี่เลยนะ แล้วก็ ต่อมาก็จะมีอย่างนี้เลยค่ะ เขาอั้นมากเลยเขาอยากออกมากเลยเพื่อนๆเห็นไหมคะอันนี้เขาดอกเขาติดกันเลยนะ ดอกเขาติดกันเลย แล้วก็มีดอกตรงนี้ด้วยนะคะ ดอกข้างบนเนี่ยค่ะ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมนะคะแต่ว่าเราเห็นนะเนาะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยไงเลยต้องถ่ายอย่างนี้นะคะ อ๋อมี แมลงช่วงนี้ก็จะเป็นแมลงประมาณนี้นะ แถวบ้านแม่ตุ๊กเรียกว่าหูกวาง มันจะกินทำลายยอดอ่อนนะคะเพื่อนๆ เป็นลักษณะแมลงปีกแข็งนะคะ มีง่ามดูดกินน้ำเลี้ยงนะคะตัดยอดตัดกินดอกกินใบอะไรประมาณนี้ค่ะ โอ้ยมีแต่ ถ้าปลอดสารนี่ มันแทบที่จะไม่ได้ผลผลิตเลยค่ะ อันนี้ก็ทุเรียนไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะคะ ใครที่เป็นสวนทุเรียนได้ผลผลิตดีๆบอกด้วยเด้อทำกันยังไงแต่ว่าพื้นที่อากาศของแม่ตุ๊กคงจะไม่ค่อยได้ ตายเยอะมากเลยค่ะแล้วก็ไม่รอดเยอะมากแต่ว่าคนอื่นนะปลูกรอดนะคะ ทุเรียนนะคะปลูกยาก ก็ว่าแล้วราคาน่าไม่แพงจัง เนาะ นะคะ ไล่ให้น้ำไปสักพักหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ6ท่านนะคะ อันนี้มาดูฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝรั่งกิมจูเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะพบได้ว่ามันมีหนอนด้วยค่ะหนอนผีเสื้อนะเพื่อนๆเรามาดูเลยค่ะหนอนผีเสื้อเป็นไง เดี๋ยวเราต้อง เอามันออกแล้วค่ะ หนอนผีเสื้อต้องเอามันออกแล้วนะคะไม่งั้นกินใบหมดเลยค่ะ ทำไงอะทำไงทำงี้อะ ขยี้มันออกเลยค่ะหนีบมันออกเลยนะคะ ไปต่อค่ะผีเสื้อค่อนข้างที่จะเยอะฝั่งนี้เป็น มันได้น้ำ แล้วก็หนอนเยอะนะ ยิ่งมีดอกยอดอ่อนนี่หนอนเยอะมากเลย นะคะ หนอนตัวเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ หนอนนะคะ ก็เราก็กำจัดโดยการ ขยี้มันอยู่ในนี้แล้วค่ะ นะคะไปต่อค่ะ มันมาเยอะมากนะคะหมายถึงว่าดอกนะคะดอกฝรั่งนะคะ ซึ่ง เขาได้กินปุ๋ยกินน้ำตลอดนะคะ ตอนช่วงนี้นะคะ แล้วจะมาดูกันว่ามันจะดกไหมนะคะ ก็เป็นกำลังแรงใจให้แม่ตุ๊กด้วยนะคะตอนนี้มาให้น้ำ ผักผลไม้ ที่เราปลูกไว้นะคะ ปลูกแล้วไม่รดน้ำไม่ได้กินอย่างแน่นอน แล้วปลูกอย่างปลอดสารอย่างของแม่ตุ๊กนี่มันก็จะได้ครึ่งบ้าง ได้บ้างไม่ได้บ้างอะค่ะเพื่อนๆค่ะ เนาะ จะได้ยินเสียงรถหน่อยนะคะ ซึ่งด้านข้างเขา รถคีบอ้อยนะคะ พามาดูหงเป่าสือ หงเป่าสือเป็นฝรั่งไส้แดงนะคะ นี่ค่ะ หงเป่าสือนี่เราปลูกได้ น่าจะประมาณ 2 เดือนแล้วค่ะ หงเป่าสือนะคะ ไส้แดงนะคะ ก็ปลูกประมาณ4ต้นนะ ทดลองปลูกดูก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาออกมาสวยงามนะ อีกประมาณสัก ปีหน้าจะเอามาปลูกสัก10กว่าต้นค่ะ แล้วต้นมันก็ค่อนข้างที่จะ มันก็ไม่แพงนะ 80 บาท มันก็แพงกว่ากิมจูนิดนึงนะคะ ต้นเขาจะไม่แพงเท่าไหร่ แต่ว่าแพงกว่ากิมจูนิดนึง กิมจูก็แค่ 25 บาทเองนะคะ กิ่งตอนนะคะ กิ่งตอน นี่ให้น้ำพริกด้วยค่ะ แล้วก็ให้น้ำโหระพา เดี๋ยวไปให้น้ำโหระพาท้องร่องกัน นะคะ รดน้ำค่ะ หวังว่าจะไม่ขับกันทั้งวันทั้งคืนนะ รถคีบอ้อยก็ได้ สวัสดี7 user นะคะ ไลฟ์สดจากประเทศไทยค่ะ ให้น้ำพริกไปด้วยค่ะ ไลฟ์สดไปด้วยค่ะ ใช้เวลาว่างนะคะ เดี๋ยวต่อจากนี้ก็จะไปพาเพื่อนๆไป ทำกับข้าว วันนี้จะทำ ง่ายๆค่ะ ทำบาร์บีคิวง่ายๆ กินง่ายๆกัน มีมะเขือด้วยนะคะ เพื่อนๆใครที่มีมะเขือ ต้นมะเขือเปราะนะคะ ซึ่งปลูกใช้ระยะเวลาค่อนข้างปลูกนานแล้ว แล้วใบเขาเล็กใบเขาผอมใบเขาลีบใบไม่สวยนะคะ เพื่อนๆรอทำกินสักรอบหนึ่งก็คือแต่งเสาค่ะ ตัดให้สั้นเลยนะ ไม่ต้องตัดเหมือนแม่ตุ๊กนะคะ ตัดจำโคนไปเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ตัดสั้นอย่างนี้เลย เดี๋ยวให้มันแตกขึ้นมาใหม่ มันจะได้สวยกว่านี้นะคะ อันนี้แม่ตุ๊กไม่ได้ตัดจำโคน มันเลยไม่สวยนะคะ แต่ถามว่ามันได้กินไหม มันได้กินนะคะ พอที่จะได้กิน ตรงไหนที่ให้น้ำเยอะๆ มันก็จะชุ่มชื้น ชุ่มชื่นอะไรหน่อย ตรงไหนที่ไม่มีน้ำมันก็จะเหี่ยวเป็นธรรมดาค่ะ เหมือนตรงนี้นะคะ ให้น้ำโหระพาแล้วค่ะ น้ำแห้ง โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวแม่ตุ๊กขออนุญาตให้น้ำผักไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็ขอจบไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาพูดคุยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ